สัมปันโนเนสังสยังโสโภ ภะคะวะวิริยะอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโภ ภะคะวะวิ
ขอดสิม บ้านเฮาก็เอิ้นขอดสิมอะเนาะ
สังโฆ
สิน มื้ออื่น ปกติก็สิมาอยู่สิมาเรียนอยู่นี่ ลาต่อยเว้ย ลาก็แบบได้ลาออก
วะ กัญจะ
บทสวงเจ้า เทวา แห่งศรัทธา บูชาวันลาเจ้า ลำควรเจ้าให้เป็นมงคลมนเทียน ใจ กำมาเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งใด สถานองค์
ขอดสิม บ้านเฮาก็เอิ้นขอดสิมอะเนาะ งานขอดสิม บรรยากาศ บรรยากาศ เพิ่นนั่งอยู่นี่เบิดคืนเลยบ่ อ๋อ อยู่นี่เบิดคืนแล้วก็นอนพร้อมจ้ะ
ถ้าเมื่อยก็นอนค่ะนอน
<laughs> อ๋อค่ะ
ทำ YouTube เหรอคะ
ค่ะ
ช่องไหนคะ
เอ่อช่องนางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์ค่ะ
อ๋อ เพราะว่าเห็นถ่าย
<laughs> มาถ่ายหลายวันแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ ท่องเที่ยว
ขึ้นภูพานน้อยยังคะ
ยังเลย
ไปภูพานน้อยตอนนี้เป็นยาค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำคลิป
ชมดาวบนดินค่ะ
ค่ะอ๋อภูพานน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ดูดาวบนดินตอนถ้าตอนเช้าก็ไปดูทะเลหมอก
อืม ค่ะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศ แมว บัตรจักบาทจ้ะ
สามบาทร้อยจ้า
อันนี้บัตรควายจับ
จากนี้แล้วก็ตั้งไปจบ
ได้ค่ะ บัตรไอ้ควายจักบาทจ้ะ
ห้าสิบบาท
อ๋อแต่ว่าเอาเอานี่ละค่ะ เอาอัน
บ่สามบัตรร้อยอันนี้
อร่อยเห็นมา
อันนี้คือสาม
สลากสามบัตรร้อย
สามบัตรร้อย
จ้า
สลากสอยดาวสามบัตรร้อย
บัตรกล้วยน่ะบัตรละห้าสิบ
สามบัตร
ส่วนควายน้อย
มือเอื้อนเพิ่นก็สิจับ
ห้าสิบ ควายน้อยรุ่นมืออื่น
ค่ะอ๋อ
<laughs> อ่าเมื่อนี้รุ่นอ่ารุ่นของสอยดาวไปก่อน
ซื้อบัตร
สอยดาว
ซื้อบัตร พุ่นมันรุ่นพี่
อาจ้า
ซื้อบัตรซื้อบัตรตรงกับ
จับจับจับมาสอยดาว
สุกๆมัน
สุกๆมันมันอ่ะสามบัตร
ๆจ้า
เนี่ยพี่
สองอันอีกสองอัน
โอเคเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งให้นะจ้า บรรยากาศงานสอยดาวที่วัดประสานศรัทธานะคะ ได้เบอร์หยังเนาะ แก้วมีหู
แก้วมีหู
แก้วมีหูนะคะทุกคนได้แก้วมีหู โอ้ยก็ได้มอมอ
ไม้กวาด
ได้ไม้กวาด
ครก ครกเบอร์สิบสี่ยายน้อมครกเบอร์สิบสี่ โอ้คือได้ของใหญ่แต่เจ้า
แม่จะเอาไปจังใดบัดที่นี่
เดี๋ยวอีกอันหนึงค่ะ
เอาไปจังใดเนาะ
อ่า ตะกร้าเบอร์ยี่สิบสอง
ตะกร้าเบอร์สอง
ตะกร้าเบอร์ยี่สิบสอง
โอ้ยบ่ได้อยากเป็นแม่มดเด้อเดี๋ยวนี้
หมอนหนึ่งไม้กวาดหนึ่งหมอนหนึ่ง
ใครใครได้ครบเบอร์สิบสี่
นั่นนั่นนั่น
โอ้พี่น้อง พี่น้องเหรอ
ต้องไปโจกอีกจ้าได้สิได้สาก
ได้ไม้กวาด
ไม้กวาดหนึ่งโอเค
ได้ไม้กวาดอีกแล้วสิเอาไปจังไดล่ะโอ้เอิ้นโกมาเอาบ่เฮ้อ
ใช่ไหมใช่อันนั้นเหรอ
เอากลับบ้านบ่ได้เด้อเนี่ย
ไหนก็ได้ติ
ให้ได้ก็ได้จ้ะ
ไหนก็ได้
แมน
อ่ะน้องมิวน้องมิว
หาใส่ให้ได้ไว้มันนอก
แต่ว่าใครนี่มัน
มีแก้วมีหู
แมนนี่
แล้วก็อีหยังอีก
แล้วก็ตะตะกร้าเพิ่นไปหาอยู่จ้ะ ใช่นี่แหละก็ได้จ้ะ
โอเคจ้ะ แล้วก็ตะกร้า
เด็กน้อยโจกมันมันตะเกา หลาว่าเอาเอาว่าง
มันสิหมานบ่
แม่นแล้วเอาเบอร์ว่างไว้เลย
มีต้องหมานแล้วล่ะ
มิวตัวทั่ว่
แต่แต
ได้หยังน้องมิว
แต่ แต่
<laughs> รางวัลใหญ่ยังบ่ได้เนาะจ้า โอ้กระตาได้เบอร์ยี่สิบสองบ่
จ้า
โอ้ได้เบอร์ยี่สิบสองจ้ะพี่น้องเหรอ ไอ้น้ำแล้วก็ได้หมอนคิดอยู่ดอก
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนได้ถ้วยพร้อม
โอเค
ได้ถ้วยพร้อม
กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาล้างถ้วย
<laughs> นี่ไงอ่ามิวอยากเป็นแม่มดไหมอยากเป็นแม่มดถือ ถือ
ได้แล้วนี่เธอของเธอน่ะ
โอ้ยต้องเรียกพี่โก้มาแล้วเนี่ยพี่โก้น่ะเห็นไหม
โอ้ยหิวสาวบ้านน้อยคือโพดแต่ว่า
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาสอยดาว สอยดาวได้ตะกร้าได้แก้ว ตอนนี้ก็เป็นรางวัลน้อยๆนะจ๊ะรางวัลใหญ่ก็ยังบ่ออกเท่เนาะค่ะ
เป็นไฟในเปียง บัตรบัตรคุ้ยนะบัตรละห้าสิบบาท บัตรกล้วยเจ้าอยากได้บัตรหยังจกจกจก
บัตรถ้วย
บอกว่าอยากได้กล้วย แม่นผู้ใหญ่ก็กับเขาก็เอา
ก็ยังใช้ดีเด้ไม่กวาดนะ
มาพอนางล่ำจ้าพี่น้อง
มามาน้องนุ่นโอ้ได้ยังเนาะอีแม่จะ
โอเค
ให้คณะสัทธาญาติโยมหอบสง
แม่เงี้ยนโอกปานนั้นบ่
ทุกท่านทุกผู้ทุกคนได้รับรู้รับทราบ
บรรยากาศไทยกับนางล่ำจ้าพี่น้องเนาะ
จากเจ้าคณะตำบลห้วยกองปืน
คนนะคะสวยสวยล่ำจะขึ้นนี่
จากอำเภอปากชมจังหวัดเลยเป็นผู้
เดียวขึ้นเดียว
เอาล่ำขึ้นอยู่ขึ้นเดียว
ให้
รับเปิดรับ
อ๋อ
จากนั้นจึง
บวงสรวงแล้ว
โอ้บังขนตานางล่ำเลิศมากๆเลยจ้าพี่น้อง
จะได้ไปจุดเทียนในด้านบน โลกพระอุโบสถนะครับ มหานาคทั้งสี่ลูกนี้สวยงาม
บีบ้า
ไปด้วยกัน
ที่ไปซอย
งามพิเศษเสีย
เออแล้วไปเออไปซอยดาวบอก
ไปซอย
แล้วกราบ อาเล
ไปออกไปนี่ไปกินแกงเส้นไป
ตา ธัมมา นาเอต จยามา
ไปกินแกงเส้นนะคะ จ้าพี่น้องนั่งหน่อยบานสวน จบคลิปซ้ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ
นาเอ